จัดไปก่อน
Pre birthday
เข้าเรื่องไง
จัดด้วย
เอออย่างพี่หนิงลงมันเมื่อวานแล้ววันนี้
ทุกคนรีบลงก่อน
เออก็เข้าใจว่าแบบ
ไม่งั้นมันจะไปลงอัดวันเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
มันต้องเยอะมากๆ
หลายปีไปเลยจ้า
อันนี้หนูมองกล้องไหนคะ เออ พร้อมค่ะ
มุกดาค่ะเป็นไงคะบรรยากาศ Pre-birthday ของเรา
Happy Birthday เหรอคะ
วันเกิด
อ๋อวันเกิดหนูก็บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ดีใจมากๆค่ะ เป็น Pre-birthday สองรอบก็คือจากจากพี่หนิงแล้วก็จากแฟนคลับค่ะ รอบแรกก็จะรวมรวมเพื่อนๆดาราทุกๆคนที่รู้จักกันมาแบบ Happy Birthday ก่อนล่วงหน้าก็ดีใจค่ะที่แบบเออทุกๆคนมาหากันมาร่วมความแสดงความยินดีก็ดีใจมากๆ ส่วนแฟนคลับก็เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเพราะว่าปกติเนี่ยมุกเป็นคนไม่ค่อยจัดงานวันเกิดเท่าไหร่ก็เลยแบบ ปีนี้แฟนคลับอยากให้เรารู้สึกว่า อยากให้เรามีความสุขมากๆค่ะ ก็เลยแบบเออขอจัดได้ไหมคะอะไรอย่างงี้มุกก็เลยโอเคร่วมสนุกกับแฟนคลับด้วยการแบบจับฉลาก สามสิบ ผู้โชคดีของของแฟนคลับทั้งหมดอะค่ะมามาร่วมจอยกันในวันเกิดก็ เหนือความคาดหมายเขาก็จัดเซอร์ไพรส์ทุกๆอย่างแบบอลังการมาก ซึ่งมุกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานที่ใหญ่โตขนาดนี้ให้ organize มาจัดงานแบบสวยมาก สวยกว่างานที่ตัวเองจัดอีกก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ ของขวัญที่ทุกคนให้มาก็รู้สึก ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ก็เรียกว่าโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วเนาะยี่สิบหกแล้ว
ใช่ค่ะ โตขึ้นอีกปีหนึ่งแก่ขึ้นน้ำหนักขึ้นปีละโลค่ะ <laughs> ค่ะ
วันนั้นถึงขั้นเสียน้ำตาเลยเหรอมุก
ใช่
เพราะว่าเราแบบเซอร์ไพรส์
คือที่เสียน้ำตาเพราะว่าเป็นคนที่เอาจริงๆไม่จัดเลยวันเกิดอะเพราะว่ารู้สึกแบบ มันกดดันอะอะไรก็ไม่รู้ แล้วแฟนคลับไม่ใช่แค่ทำให้เขาร้องเพลงให้ด้วย ร้องเพลงแบบ เกี่ยวกับความรักของรักรักที่ให้กับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เวลาเราได้รับมันใกล้ๆอะมันมันมัน sensitive มันก็เลยเออร้องร้องไห้ด้วยความดีใจค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมาก
อ่ะอย่างวันนั้น เข้มก็มีของขวัญให้ด้วยเป็น
ๆใช่ เป็นกำกำกำไลข้อมือ
เป็นกำไลข้อมือ
ใช่ค่ะ เข้มเข้มเข้มให้เมื่อวันวันเกิดพี่หนิงค่ะ เป็นเป็นกำไลข้อมือ ใช่ก็เหนือความคาดหมายเหมือนกันค่ะก็ ถูกใจ ถูกใจค่ะ เข้มเข้มก็เขาก็รู้แหละว่าเราชชอบอะไรค่ะ ก็แปลกใจอย่างเดียวว่า เอ้ย เข้มไม่ค่อยแบบ ปกติเขาจะไม่ค่อยใช่แนวเนี้ยเขาจะแบบเลือกอะไรไม่ค่อยเป็นเลือกอะไรไม่เก่ง อันนี้เราก็แบบอุ๊ยขอบคุณมากๆมาอารมณ์ไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขารู้ได้ไงว่าเราชอบเรา
เราเราไม่ได้มุกไม่เคยบอกค่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพี่ตั้มพี่ตั้มอะเขารู้อยู่แล้ว เวลาหนูซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะเมาท์มอยกับพี่ตั้ม
Accessory อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มฝากฝากดูอันนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้มก็จะรู้ว่าแบบเออเราชอบอะไรประมาณไหนอยู่แล้วค่ะ
เห็นเหมือนว่าตอนแรกแบบเห็นกล่องเกิดเข้าใจผิดว่าเป็นแหวน
อุ๊ย
นึกว่าแหวนเลย
ไม่คือ
ฉันลุ้นอยู่นาน
มันเป็นกล่องเล็ก
เล็ก
เออ
เล็กแบบเล็กมากแล้วเราก็แบบต่างหูต่างหูแน่ๆ
เออ
เปิดมาปุ๊บอ้าวไม่ใช่แล้วแล้วเราก็อะไรอะกล่องแค่เนี้ยมันต้องเป็นแบบอะไรที่เล็ก เราก็เลยนึกว่าเออเป็นแหวนหรือเปล่าแต่สรุปเป็นกำไล
เออ
เป็นกำไลจ้ะ <chuckles>
อื ม
ถ้าเป็นแหวนนี่จะเซอร์จะเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้ช็อกโลกเลย <laughs>
เออ
ก็ถ้าสรุปแล้วมันไม่ใช่ค่ะมันเป็นกำไลที่น่ารัก <laughs>
แต่แต่เราก็ไม่คิดว่าเข้มเขาจะมี feel นี้แบบโรแมนติกรู้จักใส่ใจซื้ออะไรแบบนี้ให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย ครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
เอานี่เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยเหรอ
<laughs> ไม่ก่อนก่อนหน้านี้เป็นลิฟต์
อ่า
ซึ่งก็แปลกก็แบบเอ๊ะ ให้คนอื่นช่วยไม่ใช่คนอื่น ให้คนอื่นอะพาไปว่าแบบเออผู้หญิงชอบอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบไปเลือกซื้อ แต่รอบเนี้ยมาเป็นแบบจิวเวลรี่ไงหนูก็เลยแบบ
อืม
ก็แปลกใจนิดๆค่ะใช่
อืม
เราได้หลอกถามเขาไหมคะว่าแบบไปสิ่งเกี่ยวกับใครอ่ะสามารถที่จะ
เออไม่ต้องหลอกถามตรงๆเลยค่ะว่าแบบใครช่วยเลือกซื้อเองหรือเปล่าเอาดีๆอย่าโกหกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคือพี่ตั้มอะเลือกมาให้เลือกแบบเลือกมาให้หลาย choice แล้วให้เขาอะเป็นคนจิ้มว่าแบบเขาชอบอันไหนที่สุดเพื่อเพื่อซื้อให้ค่ะ
แล้วแบบโดนใจเราเลยไหมแบบหมายปลอง
อุ๊ยก็หมายปองไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะแค่แค่เราได้ได้ของของขวัญจากคนที่เราสนิทด้วยไม่ว่าใครก็ตามเราก็ดีใจทั้งหมด
อืมพอเห็นช็อตที่เข้มเขาใส่ใจเราขนาดนี้แฟนๆก็ยิ่งลุ้นเอ๊ะความสัมพันธ์ของเรามีโอกาสที่จะพัฒนาไหม
ตอนนี้เหรอคะยังค่ะ เราเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะตอนนี้มุกรู้สึกว่าการที่มุกทำงานกับเข้มไม่ว่าจะแบบในบทบาทไหนก็ตามรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนมันชิลมากๆเราสามารถทำอะไรก็ได้แบบเป็นมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่เครียดอะไม่ปวดหัวชิล
อืม
มากๆก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นแบบเนี้ยดีแล้วค่ะ
อืมเรียกว่าเข้มเป็นเป็นคนที่ให้ของขวัญที่ดูแบบ feel พิเศษกว่าคนอื่นในในในวันเกิดปีนี้ไหมคะ
พอๆกับพี่หนิงค่ะ <laughs> พี่หนิงให้เป็นเอ่อกางเกงค่ะอเล็ก
<laughs> พี่หนิงให้อะไร
Alexander Wang
อ่ะสู้กำไรไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ยพอพอพอกันพอพอกันค่ะโอเค
อืม
ก็ถือว่าเป็นความสุขทางใจทั้งคู่ค่ะทั้งทั้งพี่หนิงทั้งตัวเข้มแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนเขารู้อยู่แล้วว่าตัวมุกเนี่ยชอบอะไรเขาก็จะให้สิ่งสิ่งนั้นอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องส่วนตัวเรา
เองอะไร
ให้ตัวเองเหรอคะ จริงๆหนูให้ของขวัญตัวเองไปหมดแล้วอะค่ะ
อืม
ด้วยทุกๆปีอะมุกจะแบบซื้อบ้านให้ตัวเอง ซื้อรถให้ตัวเอง จะจะรู้สึกว่าเป็นแค่ชิ้นเดียวที่แบบเออมันมันใหญ่แล้วไม่ต้องซื้อหลายๆครั้งอะค่ะ
อืม
ชอบชิ้นใหญ่ๆทีเดียวจบ
ตอนที่เข้มเขาให้เราเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็จริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรแค่แบบอ่ะอันนี้ชอบไหม <laughs> ก็เลยแบบก็ให้แล้วก็บอกว่าเออชอบไหมชอบไหมชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ไม่ได้แบบพูดหรือแบบอะไรมากมาย
อืมสวมเขาสวมให้ด้วยใช่ไหมเรา
ใส่ให้ใส่ให้ค่ะเพราะมันใส่ยากมากค่ะ
อืม
เพราะว่ามันต้องใส่ตะขอสุดท้าย <laughs> มันเล็กมากค่ะใช่เข้มใส่ให้
แล้วอย่างนี้เราต้องเตรียมตัวเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่า
เข้มเหรอเข้มเขามีทุกอย่างแล้วนะจนหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะให้อะไรถ้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาค่ะคิดก่อนแต่เขาอะมีทุกอย่างแล้วในชีวิตไม่รู้จะให้อะไรจริงๆ
ถามโอเคถามถึงเรื่องที่เราเป็นติ่งพี่แจ็คสัน
กามิกาเซ่
วันนั้น เรียกว่า
แหมตาตื่นเลยนะ
กิฟเออ feeling วันนั้นเหมือนแบบ complete ติ่ง complete เลย
พี่ดูสายตาหนูสิ
<laughs>
complete ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ไปร่วมงานก็เอาจริงๆมุกก็ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าครั้งหนึ่งจะได้เจอพี่เขาใกล้ๆแบบนี้ค่ะ
อืม feel ตอนที่เราเดินไปแบบว่าถ่ายเซลฟี่แล้วพี่แจ็คเขามาอยู่ในเฟรมความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง
มันพูดอะไรไม่ถูกเลยค่ะมันวิ้งแล้วมันก็แบบอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบขอถ่ายรูปได้ไหมคะแล้วเขาก็ได้ได้แล้วก็แบบถ่ายแล้วหลังจากนั้นหนูก็เดินออกมาเงียบๆแล้วก็แบบแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ย
มันรู้สึกยังแอบกรี๊ดนะตอนนั้นนะ
มือสั่น มือสั่นไหมเนี่ย
คือไม่สั่นไม่อะไรเลยแต่เหมือนแบบอ้องไปแล้วอ่ะแบบโอ้วิ้งแล้วก็แบบมีความสุขแค่นี้เลยค่ะก็ยืนหลังจากนั้นก็ยืนแบบเออใกล้ๆแล้วก็มองแล้วก็ยิ้มค่ะเป็นเป็นติ่งแบบเงียบๆมานาน
อืมอืม อืมอ่ะ
ได้เจอก็ happy ค่ะ
อ๋อคือเราก็เป็นคุณแจ็คสันเป็น main ของเราในตรงนั้นใช่ไหมคะเราเราชื่นชอบมานานแค่ไหนแล้ว
คนเดียวเลยค่ะ
ว้าว
<laughs> ชื่นชอบมานานแค่ไหนก็น่าจะสองสามปีค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ยาวเลยค่ะ
แล้วออกไม่ได้เลย
<laughs> ออกไม่ได้เลยตอนเนี้ยใช่พอเจอปุ๊บออกไม่ได้แล้วใหญ่เลย
อืมอืม อืมได้มี say hi พูดคุยกันไหมตอนนั้นอะ
ได้ก็ตอนนั้นก็ได้คุยกันนิดนึงค่ะได้แบบทักทายทำความรู้จักประมาณนี้ค่ะ
อืมแต่เรียกว่าเป็นสิ่งที่สมหวังฝันเราในฝันเนาะเราชอบมานานไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสใกล้ชิดขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะยิ่งกว่าฝัน ใช่ก็ก็เป็นอะไรที่แบบเออเราก็เหนือความคาดหมายง่ายๆเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเจอพี่เขาด้วยค่ะก็เป็นความความรู้สึกดีๆก็เป็นความทรงจำดีๆที่เก็บเอาไว้ค่ะ
อืม เป็นไงคะเจอกันแล้วเขา nice กับเรายังไงบ้าง
มากๆนะคะ <laughs> มากๆเก็บไว้ในความทรงจำดีกว่า ก็นั่นแหละค่ะจับมือ
เออ
say hi ทักทายค่ะอะไรประมาณนั้น
แต่ฝ่ายหลายๆคนก็อิจฉามุกเนาะได้แบบมีโอกาสใกล้ชิด
หนูเชื่อว่าถ้าทุกๆคนได้เจอพี่เขาก็จะ nice แบบนี้กับ